สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อวันจันทร์วันพุธที่ 28 เนาะ ดูกันเลย คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ยลาวผิดติดต่อกันหลายวันแล้ว เราจะย้อนดูที่ 659395 ลาว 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 ลาวพัฒ 28 ย้อนดูคือ 659 เอาแบบใหม่เอา 4 ตัวเอา 6 5 9 3 5 9 เซน 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 5 6 30 บวกร้อย บวกหน่วย 5 6 30 บวก 3 บวก 9 นี่มันกัน 5 คูณ 5 บวกพันบวกหน่วย 0 บวก 9 บวก 9 9 แล้ว 10 11 12 8 9 มีได้หลัก 10 <laughs> เขียนผิดด้านหลัก ตัวนี้เป็นหลัก 10 ตัวนี้เป็นหลักหน่วย <laughs> แต่เขียนผิดไม่เป็นไรจับคู่เลย 82 83 92 93 นี่เป็นเลขด้านหน้านี่เลย เลขล่าง กันบนด้วยจ้า ล่างกันบนด้วย เนี่ยล่างกันบน เลขออกไปคือ 82 นะคะ เขาเอิ้นว่าเลขล่างมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงทางบนให้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาแบบสี่หางนี่แหละ ผิดก็ไม่เป็นไร ผิดก็ไม่เสียตังค์เยอะ ซื้อหมดตั้งเยอะไม่เข้าเลย เลขมันมานำกันเนาะ 45 24 เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงสูตรใหม่ สูตรนี้ลงก่อน 518 254 ออกมาที่ 82 เอาสี่หางนี่แหละ ไม่ต้องเอาเยอะ เหมือนเดิม 5 คูณ 5 บวกพัน บวกหน่วย อันนี้เป็นหลักสิบนะจ๊ะ อันนี้ <laughs> มันเขียนผิดสลับกัน ไม่เป็นไร อันนี้ก็คูณ 5 เหมือนกัน แสนคูณ 5 บวกหลักหน่วย หลักร้อย ตัวนี้บวกหน่วยบวกร้อย ตัวนี้บวกพันบวกร้อย <laughs> บวกพันบวกหน่วย 5 5 25 บวก 8 บวก 4 นี่ก็เหมือน 5 5 25 บวก 2 บวก 4 หลักหน่วยเหมือนกัน 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 7 7 8 4 บวก 5 เป็น 9 9 แล้ว 10 11 1 2 เอาง่ายๆเลยเนาะ หรือจะเอาสองตัวเลย จะทำแบบสองตัวเลย <laughs> จะได้ลงทุนเยอะ จะได้ลงทุนน้อยแต่ได้เยอะ โอ้ย เป็นอาทิตย์เลยเสียตังค์ไม่ได้เลย 71 72 81 82 เข้าไปตรงที่ 82 ล่าง เลขมันออกตัวเก่าเนาะ มันเลยด้วย ไปเล็งใส่ตัวอื่น มันออกตัวเก่าเสย ไปเล็งเอาตัวใหม่ สุดท้ายท้ายสุดที่เราจะใช้มัน ก็คือ 38 82 24 เหมือนเดิม 5 3 15 คูณกันเลย 5 3 15 คูณกัน ตัวนี้บวกพันบวกร้อยเนาะ บวกพันบวกหน่วย ตัวนี้บวกร้อยบวกหน่วย ปากกาหมดแล้ว ปากกาหมึกหมดแล้ว 5 3 15 บวก8บวก4เลขออกตัวเก่าเนาะ ท้ายก็4ท้ายก็4เปลี่ยนแต่หลักสิบ3 5 15บวก2บวก4 4บวก5ก็เป็น9บวก8ก็เป็นคือเก่าเนาะ7 8เลขมันชอบเอาตัวเก่าเราเอาตัวเก่านี่แหละ5 4เป็น9 9แล้ว10 11 1 2 <laughs> อันเดียวกันเป๊ะเลย ตัวเดียวกันปั๊บเลยแต่มันสิบ่ออก82คือเก่าแล้วเนาะมันจะออก71 72เนี่ย เอาไปที่71 72 81 82เลขมันชอบออกตัวเก่าอะ เราต้องเอาตัวเก่านี่แหละเน้นไปที่71กับ72นะคะ พรุ่งนี้จะเอาสูตร บนลงให้ ชม เราจะใช้เลขน้อยๆหรอกไม่ใช้เยอะ เอาไปที่71เพราะ7 82มันออกบ่อยแล้ว71ตัวเดียวเลย มันจะออกใส่เลข ไทยได้นี่ ชอบก็จัดขัดกระผ่านนะคะ71หลักร้อยจะมี1 2 3นี่แหละ71หรือจะมา81อีก กันไว้ได้จ้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านชอบต้นไหนก็จัดไปต้นนั้นลาวพัฒนาวันพุธนะคะ ยังไม่ถึง8 นาทีเลยไวพูด <laughs> ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า